คันนี้ครับกระบะครับสี่ประตูยกสูงครับตัว Prerunner ครับเกียร์ธรรมดาหก สปีดครับโฉมหน้าไม่ได้ change ครับกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดสี่ ลิตรครับ รุ่น E พัทรถปี สองพันสิบเก้า นะครับรถสภาพเดิมๆสวยๆครับกับเจ้าของแค่มือเดียวครับคันนี้ กับเลขไมล์แค่หลักหมื่นนะครับอยู่ที่ เจ็ดหมื่น นะครับโฉมหน้าตัวนี้ครับได้เป็นไฟด้านหน้าครับที่เป็นไฟโปรเจคเตอร์ครับหลอดลูกแก้วนะครับพร้อมกับไฟ Daytime แอล อี ดี กระจังหน้าครับโฉมไม่น่า change ครับพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ แม็กด้านข้างแม็กอลลอยเดิมๆจากโรงงานขนาด สิบแปด นิ้วครับพร้อมกับยาง Bridgestone ครับปี สองพันสิบเก้า กระจกมองข้างนะครับกระจกพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างครับงานบันไดติดตั้งให้แล้วทั้งสองฝั่งครับรถสภาพเดิมๆครับสวยๆกับเจ้าของแค่มือเดียวครับกับรถปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับไฟด้านท้ายครับได้เป็นไฟนะครับ หลอดไฟทั้งสามหลอดครับมีลายของตัวกล้องมองหลังให้พร้อมนะครับรุ่นตัวนี้ครับเป็นรุ่นของตัว E Plus ครับกับเครื่องยนต์ครับดีเซลขนาด สองจุดสี่ ลิตรครับรถยอดนิยมครับผ่อนแค่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มครับในส่วนตัวภายในได้เป็นเบาะผ้านะครับเบาะแท้ๆเดิมจากโรงงานพร้อมพวงมาลัย multifunction นะครับสามารถเชื่อมต่อครับบลูทูธรับสายวางสายสั่งการด้วยเสียงได้มีระบบตัว check on display นะครับของตัว check on board ของตัวหน้าจอไม้นะครับหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วพร้อมกล้องมองหลังครับเครื่องเล่นแผ่น ดี วี ดี นะครับแอร์เป็นแอร์ manual ครับเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะครับหก สปีดเดี๋ยวเรามารับชมนะครับห้ามพลาดในส่วนตัวคลิปนี้ด้วยกันครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับอย่างเป็นทางการอีกเช่นเคยครับวันนี้พบกับช่องเม้งเพชรยนต์รถกระบะมือสองครับสวัสดี เอฟ ซี ช่องเม้งเพชรยนต์รถกระบะมือสองเลยครับวันนี้เราอยู่ที่สาขาหนึ่งครับของทางบริษัทครับเพชรยนต์ที่มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับด้านหน้าเรามีครับรายละเอียดของตัวรถกระบะครับสี่ประตูยกสูงครับตัว Prerunner ครับเกียร์ธรรมดาหกสปีดโฉมหน้าไม่ได้ change ครับกับเครื่องยนต์ครับดีเซลขนาด สองจุดสี่ ลิตรครับรุ่น E Plus ครับรถปี สองพันสิบเก้า นะครับรถสภาพเดิมๆสวยๆครับกับเจ้าของแค่มือเดียวครับคันนี้กับเลขไมล์ครับหลักหมื่นอยู่ที่ เจ็ดหมื่น นะครับราคารถครับอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน ครับ รถสภาพเดิมๆสวยๆนะครับก่อนเริ่มนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดการติดตามและรับชมในส่วนของตัวช่องเม้งเพชรยนต์รถกระบะมือสองนะครับ เริ่มจากด้านหน้าก่อนในส่วนของตัวงานโคมไฟครับโคมไฟคันนี้ครับจะได้โคมไฟครับที่เป็นในส่วนไฟโปรเจคเตอร์ครับหลอดด้านในเป็นหลอดลูกแก้วครับ แอล อี ดี พร้อมกับไฟ daytime ตัว แอล อี ดี บนคิ้วงานของตัวงานโคมครับสกินงานด้านในครับเป็นงานสี gloss black ครับปนด้วยลายของตัวสีงานด้านข้างที่เป็นสี silver chromium ตัว L นะครับสวยๆโฉมหน้าไม่ได้ change ครับกระจังครับขอบด้านข้างด้วยงานสี silver chromium ด้านในเป็นแผงรังผึ้งของตัวงานสี gloss black โลโก้หรือแบชของตัวโตโยต้ายังมีให้เหมือนเดิมชัดเจนไฟฝั่งขวาครับสภาพเดิมๆไม่มีริ้วรอยนะครับของรอยอ่าขีดข่วนหรือรอยคราบเหลืองของตัวงานโคมนะครับ คันนี้จะได้รายละเอียดของตัวงานไฟตัดหมอกคู่หน้ามานะครับ สกินงานของตัวไฟตัดหมอกด้านข้างครับ ได้สกรีนงานครับของตัวงานสี piano black ครับสีดำเงาเงาเดิมๆสวยๆตัดขอบข้างในด้วยงานสี silver โครเมียมครับออกแบบดีไซน์ออกมาให้ดูพรีเมียมและดุดันมากขึ้นจากด้านหน้ารังผึ้งสภาพเหมือนเดิมไม่มีรอยแตกหักหรือรอยร้าวนะครับคันลูกค้าจะได้เลขทะเบียนนะครับแปดกไก่วแหวนหนึ่งเก้าหนึ่งแปดของกรุงเทพมหานครจำเลขทะเบียนนะครับแปดกไก่วแหวนหนึ่งเก้าหนึ่งแปดของกรุงเทพมหานครถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับโทรหาผมได้เลยครับเซอร์เม้งที่เบอร์ศูนย์หกสี่นะครับหนึ่งสี่หกครับหกศูนย์สองสามนะครับหรือแอดไลน์หาผมเบอร์นี้ได้หรือสามารถเข้ามาดูรายละเอียดของรถจริงๆก่อนได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์ครับหรือสามารถมาทดลองขับรถคันนี้ก่อนได้ครับ ต่อมารายละเอียดของตัวฝากระโปรงด้านหน้านะครับให้ดูไม่มีริ้วรอยบุบหรือว่ารอยลักยิ้มของตัวงานฝากระโปรงนะครับสามเหลี่ยม curve ของตัวงานฝากระโปรงครับสภาพเดิมๆนะครับสวยๆไม่มีรอยของการชนโครงสร้างหรือการเคาะงานเพิ่มเติมนะครับคิ้วงานของตัวฝากระโปรงครับตัดด้วยคิ้วงานของตัวสี gloss black หรือ piano black ครับด้านหน้า รายละเอียดของตัวด้านข้างกับด้านหน้าแนบชิดติดเหมือนเดิมครับแม็กอลอยเดิมๆนะข้างข้างๆนะครับสิบเจ็ดนิ้วจากโรงงานนะครับเป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานเป็นแม็กหกรูนะครับด้านหน้าได้งานเบรกดิสพร้อมยาง Bridgestone ปี สองพันสิบเก้า ซีรีส์ยางครับสองหกห้าความกว้างนะครับความหนาหกสิบห้าเป็นยาง อาร์ สิบเจ็ด นะครับ รายละเอียดครับตัวแม็กครับไม่มีปีรอยฟุตบาทและหน้ายางไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยแตกร้าวนะครับ โช้คด้านหน้าแห้งๆนะครับ เดิมๆจากโรงงานไม่มีรอยของการถอดของตัวโช้คด้านหน้าซุ้มล้อพลาสติกการยึดติดของตัวหมุดยังมีให้ครบเหมือนเดิมบังโคลนด้านหน้ามีให้งานบันไดติดตั้งให้ทั้งสองฝั่งครับที่เป็นงานบันไดพลาสติกสีดำนะครับแข็งแรงทนทานนะครับไม่มีหลุดแน่นอนต่อมา แบชหรือตัวโลโก้ของตัว Hilux ด้านข้างมีให้ทั้งสองฝั่งครับกระจกมองข้างเป็นพับไฟฟ้ากรอบงานเป็นสี silver โครเมียมครับมีรายละเอียดของตัวไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างกระจกด้านหน้าเดิมๆแท้ๆจากโรงงานนะครับภาษีพรบเราต่อให้ถึงปีหน้าปีหกเจ็ดอยู่แล้วคันนี้ติดตั้งงานฟิล์มด้านหน้าเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับด้านหน้าด้านข้างเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ มาให้แล้วนะครับกันสาดติดตั้งให้พร้อมแล้วนะครับสำหรับลูกค้าท่านเก่าที่ใช้มาเสาสัญญาณด้านบนมีให้พร้อม ในส่วนต้นด้ามจับของตัวงานประตูนะครับเป็นงานสี silver นะครับโครเมียมครับกระจกด้านหน้าคู่หน้าครับมีระบบการป้องกันการโจรกรรมหรือนิรภัยครับของตัวด้านหน้าพร้อม รายละเอียดของตัวแผงประตูด้านหน้านะครับ ด้านข้างพลาสติกขึ้นรูปครับตัดงานด้วย trim ครับสีบรอนซ์ สวยๆนะครับด้ามจับงานประตูเป็นสี silver โครเมียมระบบ central lock ครับประตูทั้งสี่บานมีให้แล้ว วัสดุ soft touch ครับด้านข้างครับที่เป็นในส่วนตัวผ้ากำมะหยี่หุ้มด้านข้างนะครับมีให้คลองกระจกเลื่อนลงไฟฟ้านะครับฝั่งบานบุคคลที่ขับเป็น one touch auto นะครับขึ้นลงของไฟฟ้าของอ่าประตูแผงบานบุคคลที่ขับอย่างเดียวนะครับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำลำโพงมีให้พร้อมกับไฟทับทิมของตัวแผงประตูนะครับด้านหน้ามีให้พร้อม ให้ดูแผงประตูนะครับรอยเม็ดอาร์คกลมๆเดิมๆนะครับไม่มีรอยของการขับเคาะงานหรือการชนโครงสร้างของตัวแผงประตูด้านข้างนะครับลูกยางขอบประตูยังเหมือนเดิมครับไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อย โครงสร้างของตัวงานเสา A สวยๆครับด้านในหัวน็อตเหลี่ยมเดิมๆคมๆให้ดูรอยเม็ดอาร์คครับด้านหน้ากลมๆเดิมๆจากโรงงานทางด้านบนนะครับและก็ลายของตัวด้านข้างเม็ดอาร์คยังกลมๆเดิมๆจากโรงงาน body ของงานเสา B หัวน็อตนะครับไม่มีรอยถอดนะครับทางด้านบนและก็ด้านล่างเบาะด้านในเป็นเบาะผ้านะครับตัดตะเข็บงานได้สีขาวข้อดีของตัวเบาะผ้าครับจะไม่ร้อนเหมือนกับเบาะหนังในกรณีที่เบาะทำการตากแดดอยู่นะครับเบาะปรับเป็น manual งาน scuff plate ของตัวพลาสติกสีดำด้านข้างมีให้ประตูทั้งสี่บานพร้อมแล้วงานบันไดมีให้พร้อมแผงประตูด้านหลังครับเหมือนกัน มีที่วางขวดน้ำแก้วน้ำลำโพงให้แต่ประตูด้านหลังครับจะมีปุ่มล็อกเด็กเพิ่มเติมมาครับไม่สามารถเปิดจากภายในได้ครับกรณีที่มีเด็กนั่งมาด้วยครับเพื่อป้องกันอันตรายจากการที่เด็กทำการเปิดจากภายในด้านในมา ตะเข็บซิลิโคนไม่มีรอยนะครับจิกนะครับรอยเม็ดอาร์คกลมๆเดิมๆจากโรงงานเหมือนกันแผงประตูด้านหลังฝั่งซ้ายหัวน็อตของตัวการยึดของตัวเสา บีเหมือนเดิมหัวน็อตเดิมๆด้ามจับคนขึ้นมีให้ เม็ดอาร์คนะครับ กลมๆเดิมๆจากโรงงานเหมือนกันทางด้านบนและก็ด้านข้างนะครับเม็ดอาร์คกลมๆเดิมๆเบาะด้านในเป็นเบาะผ้าเหมือนกันหมอนรองคอมีให้สามตำแหน่งนะครับรายละเอียดครับของแขนที่พักแขน มีให้และก็ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำมีให้พร้อม กรอบจิงโจ้มีให้ทั้งสองฝั่งนะครับและก็ที่แขวนของครับมีให้สองฝั่งรับน้ำหนักได้ประมาณสี่กิโลกรัม รายละเอียดของตัวเบาะครับของตัวเบาะด้านหลังนะครับสามารถทำการพับขึ้นได้นะครับกรณีที่มีสัมภาระกระเป๋าเดินทางครับหรือสิ่งของเพิ่มเติมที่ไม่อยากให้เปียกแดดเปียกฝนครับสามารถทำการพับเบาะขึ้นใช้พื้นที่ใช้สอยของตัวเบาะด้านหลังได้เลย งานเสาซี body สีเดิมๆครับแม็กอัลลอยด้านหลังไม่มีปิดล้อฟุตบาทนะครับด้านหลังเป็นงานเบรกดัมด้านหน้าเป็นงานเบรกดิสครับให้ดูรอยของตัวหน้ายางไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยนะครับรอยแคสซีโครงสร้างของตัวด้านหลัง ไม่มีการเคาะงานตัดต่อนะครับเพิ่มเติมนะครับ ให้ดูรอยซุ้มล้อพลาสติกทุกอย่างหมุดยังเป็นเหมือนเดิมบางโคนด้านหลังมีให้พร้อมสติกเกอร์ของตัว Prerunner มีให้ทั้งสองฝั่งนะครับงานไฟท้ายนะครับจะได้เป็นหลอดไส้ทั้งสามหลอดครับไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกครับไฟเลี้ยวหลอดไส้สีส้มแล้วก็ไฟถอยโลโก้หรือแบชของตัวโตโยต้าครับมีให้งานฝาท้ายเป็นงานสี silver โครเมียมครับพร้อมลายของตัวกล้องมองหลังให้แล้วหนึ่งจุดนะครับ โลโก้ Hilux ครับรุ่นตัว E นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นของตัว E พัทนะครับโลโก้ของตัว Hilux Revo มีให้ไฟฝั่งขวาสภาพเหมือนเดิม ไม่มีรอยแตกนะครับหรือว่ารอยร้าวกระจังด้านหลังงานพลาสติกครับตัดสกินงานด้วยงานโครเมียมสี silver มีให้แล้วพร้อม งานด้านล่างนะครับล้ออะไหล่ครับมีให้นะครับในส่วนตัวด้านล่างไม่มีการดัดแปลงในงานแหนบด้านล่างหรือการเคาะงานหรือการดัดแปลงส่วนตัวงานช่วงล่างเพิ่มเติมนะครับ รถสภาพเดิมๆสวยๆครับคันนี้กับ Toyota ครับ Revo สองจุดสี่ E Plus ครับตัว Prerunner Double Cab เกียร์ธรรมดาครับหก speed ครับลูกค้าแค่ดีฟรีดาวน์ครับคันนี้ผ่อนอยู่ที่มาแค่ หมื่น นะครับ สามารถโทรหาผมได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ นะครับ หนึ่งสี่หก ครับ หกศูนย์สองสาม นะครับหรือแอดไลน์หาผมได้ รายละเอียดของตัวงานแมเนอร์ให้ดูนะครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับก่อนส่งมอบผมทำการชำระล้าง ทำสปาครับเบื้องต้นครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครับล้างห้องเครื่องครับตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้านะครับก่อนส่งมอบ ให้ดูที่ยึดของครับมีให้สองจุดนะครับด้านฝั่งซ้ายครับสองจุดฝั่งขวาสองจุดรอย body ของตัวงานครับของตัวงานท้ายนะครับไม่มีรอยของการเชื่อมต่อหรือการเคาะงานนะครับ ให้ดูรอยเดิมๆนะครับหัวน็อต mark สีเดิมๆงาน body เดิมๆนะครับทุกอย่าง ไม่มีรอยของการชนท้ายเพิ่มเติมนะครับ ฝั่งขวาสติกเกอร์ Prerunner มีให้เหมือนเดิมชัดเจน แม็กอลลอด้านหลังครับ เหมือนเดิม สิบเจ็ด นิ้ว ด้านหลังเป็นงานเบรกดัมยาง Bridgestone ปี สิบเก้า ครับสภาพเดิมๆแต่ทุกลูกค้ามาดูหน้ายางนะครับรู้สึกว่าปียางเก่าไปผมทำการเปลี่ยนยางให้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขึ้นแต่ว่าจะเป็นยางเปอร์เซ็นต์นะครับต้องแจ้งทางลูกค้าก่อนเบื้องต้นรอยแคสซีโครงสร้างนะครับ สภาพเดิมๆครับเลขตัวถังเลขตัวถังคอยโครงสร้างมีให้ชัดเจนปกติซุ้มล้อพลาสติกนะครับมีให้เหมือนเดิมการยึดติดของตัวหมุดจำเป็นเหมือนเดิมงานบันไดมีให้พร้อมนะครับแผงประตูฝั่งขวาให้ดูนะครับ เม็ดอาร์ค กลมๆเดิมๆนะครับทางด้านบน และก็ด้านข้างนะครับ เม็ดอาร์คก็ยังมีให้กลมๆเหมือนเดิมไม่มีรอยของการชนด้านข้าง งานเสาบีหัวน็อตเหลี่ยมเดิมๆคมๆครับ งานเบาะเดิมๆไม่มีรอยฉีกขาดนะครับงาน headroom มีด้ามจับยึดของให้สองฝั่งครับพร้อมกับมาที่แขวนเสื้อผ้านะครับมีให้ งาน headroom ไฟคอนโซลตรงกลางมีให้ด้ามจับมีให้พร้อม ในส่วนของตัวด้านหน้าแม็กครับไม่มีปีล้อฟุตบาทเหมือนกันครับแม็กด้านหน้าฝั่งขวางานเบรกดิสด้านหน้านะครับ โช้คด้านหน้าแห้งๆเดิมๆนะครับซุ้มล้อพลาสติกบังโคลนมีให้พร้อมกระจังด้านหน้าแนบชิดติดเหมือนเดิม ในส่วนของรายละเอียดของตัวกระจกมองข้างเป็นพับไฟฟ้ากุญแจเป็นสวัสดคีย์นะครับหรือว่ากุญแจดาบนะครับเป็นกุญแจรีโมทให้พร้อมแล้ว รายละเอียดของตัวข้างในครับ แผงประตูกระจกพับไฟฟ้านะครับมี central lock สามารถปรับ เลนกระจกได้มีล็อกกระจกนะครับ one touch auto บานบุคคลที่ขับนะครับฝั่งสามารถที่เหลือเป็นไฟฟ้าขึ้นลงปกติ ที่วางขวดน้ำมีให้นะครับแก้วน้ำครับลำโพงมีให้เหมือนเดิม ให้ดูรอยโครงสร้างของตัวงานเสา เอ นะครับ เหมือนเดิมไม่มีรอยของการถอดหัวน็อตข้างในนะครับ เดี๋ยวหัวน็อตคมๆเม็ดอาร์คด้านบน กลมๆเดิมๆเหมือนกันนะครับด้านข้าง ให้ดูเลยทุกรอยนะครับ เหมือนเดิมไม่มีรอยของการตัดต่อนะครับ โครงสร้างของตัวงานเสาบีฝั่งขวาหัวน็อตคมๆนะครับทั้งด้านบนและก็ด้านล่างสติ๊กเกอร์ของการเติมลมยางมีให้เบาะด้านในเป็นเบาะผ้าตัดตะเข็บงานได้สีขาวเบาะปรับเป็น manual พร้อมพวงมาลัย multifunction นะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายครับสั่งการด้วยเสียงได้มีระบบตัว display ครับเช็ค onboard ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำด้านข้างครับมีให้ รายละเอียดของตัวเครื่องยนต์คันนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ของตัวดีเซลขนาด สองจุดสี่ นะครับลิตรนะครับสิบหกวาล์วนะครับสี่สูบเรียงแรงม้าของเขาจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าแรงบิดอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยนิวตันเมตรนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการสตาร์ทเครื่องให้ทางลูกค้าดูในส่วนของเครื่องยนต์ก่อนนะครับ ในส่วนของตัวพวงมาลัยครับทำการปรับได้นะครับ สี่ทิศทางนะครับขึ้นลงดึงขึ้นดึงลงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตทำการปิดประตูหน่อยนะครับ หน้าปัดไมล์ครับให้ดูนะครับ หน้าปัดไมล์คันนี้นะครับ จะอยู่ที่เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่น นะครับ เลขไมล์เขาจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น นะครับ ให้ดูหน้าปัดไมล์ เลขไมล์ชั้นใช้งานอยู่ที่ เจ็ดหมื่น นะครับเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับฝั่งซ้ายเป็นวัดรอบพร้อมอุณหภูมิของตัวห้องเครื่องนะครับฝั่งขวาเป็นความเร็วรอบและปริมาณของตัวน้ำมันนะครับ รายละเอียดครับของอ่า ไฟด้านหน้าฝั่งขวาไฟได้เป็นออโต้แล้วนะครับไฟด้านหน้าฝั่งซ้ายที่ปัดน้ำฝนยังเป็น manual เปิดเดิมปกตินะครับวัสดุด้านหน้าพัสดุสีดำสวยๆครับตัดด้วยสกินงานขอบที่เป็นสีเทานะครับหน้าจอขนาดเจ็ดนิ้วจากโรงงานพร้อมรายละเอียดตัวกล้องมองหลังครับมีให้พร้อมนะครับ คันนี้มีกล้องมองหลังให้พร้อม เครื่องเล่นแผ่น ดี วี ดี ธรรมดาเชื่อมต่อบลูทูธได้ปกติเลยแอร์นะครับเป็น manual ครับมีพอร์ตของตัว Powerlet ขนาด สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ครับและพอร์ตของตัว ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับพอร์ตของตัว Powerlet มีให้สองพอร์ตนะครับซ้ายและก็ขวา ที่ใส่ของด้านหน้าวางโทรศัพท์ได้เกียร์ธรรมดาเป็นเกียร์ของตัวหก speed นะครับมีระบบของตัว Eco Mode หรืออยากขับขี่ให้ เครื่องยนต์ไวขึ้นครับก็ปรับเป็นตัวของตัว Power Mode นะครับที่วางแก้วน้ำขวดน้ำมีให้เบรกมือมือ manual นะครับงาน U-Box ตรงกลางเป็นผ้าหุ้มนะครับสีดำตัดตะเข็บงานได้สีขาวนะครับงาน U-Box เดิมๆในส่วนตัวคันนี้กระจกมองหลังเป็น ตัดแสง manual นะครับ พร้อมติดตั้งครับรายละเอียดของตัวกล้องหน้าให้พร้อมแล้วนะครับอันนี้มีกล้องบันทึกด้านหน้าและด้านหลังให้พร้อมนะครับ ถือว่าคันนี้ใช้อ่าซื้อไปนะครับคุ้มค่ามากเพราะมีงานติดตั้งของตัวกล้องด้านหน้าให้พร้อมแล้วก็บันทึกกล้องด้านหลังด้วย ในส่วนตัวคอนโซลด้านหน้ามีโลของตัว cool box ให้นะครับหนึ่งจุดนะครับแล้วก็รายละเอียดครับของตัวเกนชักมีให้เหมือนเดิม ในส่วนของตัวแผงบังแดด มีกระจกให้นะครับด้านข้าง ที่ใส่แว่นตา ไฟคอนโซลตรงด้านหน้าก็มีให้ทั้งสองฝั่งเหมือนกันแผงบังแดดบาร์บุคคลที่ขับไม่มีกระจกนะครับ รถสภาพเดิมๆนะครับสวยๆเลยคันนี้กับรถปี สองพันสิบเก้า นะครับกับ Toyota ครับ Revo สองจุดสี่ E Plus ครับตัว Prerunner Double Cab กับเลขไมล์แค่หลักหมื่นนะครับอยู่ที่ เจ็ดหมื่น นะครับราคารถครับอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ครับจัดยอดเต็มผ่อนแค่ หนึ่งหมื่น บาทครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถเข้ามาดูรถก่อนได้ครับที่บริษัทประโยชน์เลยครับ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์คันนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ที่เป็นเทอร์โบดีเซลครับเครื่องยนต์ขนาด สองจุดสี่ ลิตรครับสิบหก วาล์วครับสี่สูบเรียงครับคันนี้แรงม้าของเขาครับจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าครับแรงบิดอยู่ที่สี่ร้อยนิวตันเมตรเลยรายละเอียดของตัวเครื่องยนต์ครับฝาครอบเครื่องมีให้ไม่มีรอยซึมรั่วหรือการดัดแปลงในส่วนตัวงานเครื่องยนต์นะครับให้ดูรอย mark สีแต้มสีของตัวงานเครื่องยนต์ครับยังเป็นสภาพเหมือนเดิมนะครับ ให้ดูรอยฝากระโปรงนะครับไม่มีริ้วรอยของตัวงานถอดของงานของตัวฝากระโปรงนะครับรอยตะเข็บซิลิโคนรอยเม็ดอาร์ค marking ครับส่วนกรองความร้อนครับมีให้ให้ดูฝากระโปรงด้านหน้ารอยเม็ดอาร์คกลมๆเหมือนเดิมสติ๊กเกอร์ครับมีแปะให้เรียบร้อยรายของตัวฝั่งซ้ายของตัวงานฝากระโปรงนะครับ ริ้วรอยของการถอดของตัวชุดประแจไม่มีนะครับทางด้านบนด้านล่าง แก้มฝั่งซ้ายระบบของตัวชุดเบรก เอ บี เอส ครับมีให้คานด้านหน้านะครับหัวน็อตไม่มีรอยของการถอด mark สีแต้มสีทุกอย่างยังอยู่ครบเหมือนเดิมปกติ ฝั่งขวานะครับสติ๊กเกอร์ของตัวมอกแล้วก็ nameplate ของตัวโตโยต้าครับยังมีติดตั้งให้อยู่ชัดเจน ก่อนส่งมอบครับผมทำการชำระล้างครับห้องเครื่องครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครับตรวจสอบระบบตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับของเราครับคันนี้เราสามารถเช็คประวัติศูนย์ได้ครับถ้าลูกค้ารับรถไปเจอรถพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าชนหนักครับทางเรารับซื้อคืนเขารับร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เรามี warranty ครับดูแลหลังการขายครับเกี่ยวกับระบบตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าและก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้าสามสิบวันครับหลังจากที่ลูกค้ารับรถไปครับถ้าลูกค้ามีปัญหาครับสามารถเข้ามาแก้ไขได้ครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจกับกระบะสี่ประตูครับยกสูงตัวเครื่องยนต์ดี สองจุดสี่ ครับ ลิตรครับตัว E Plus ครับปี สองพันสิบเก้า รถสภาพเดิมๆสวยๆครับกับเจ้าของแค่มือเดียวคันนี้ครับสามารถเข้าดูรถก่อนได้ครับที่บริษัทประโยชน์เลยครับ สำหรับลูกค้าท่านใดครับที่สนใจครับหรือกำลังมองหาครับรายละเอียดของตัวรถกระบะสี่ประตูยกสูงครับเกียร์ธรรมดาหกสปีดครับโฉมหน้ามันได้เชงครับรถยอดนิยมครับกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดสี่ ลิตรครับรุ่น E Plus รถปี สองพันสิบเก้า นะครับรถสภาพเดิมๆสวยๆครับกับเจ้าของแค่มือเดียวครับคันนี้กับ Toyota ครับ Revo สองจุดสี่ E Plus ครับตัว Prerunner Double Cab ครับรถปี สองพันสิบเก้า ครับกับเลขไมล์ครับหลักหมื่นครับอยู่ที่ เจ็ดหมื่น นะครับราคารถครับอยู่ที่ หกแสน นะครับ สามหมื่น ครับ เก้าพัน บาทสำหรับลูกค้าท่านใดครับสนใจครับคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ครับจัดยอดเต็มครับผ่อนอยู่ที่มา หนึ่งหมื่น บาทครับเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดครับสามารถเข้ามาดูเรทรถก่อนได้ที่บริษัทพยนต์ครับหรือสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดของตัวรถครับหรือไฟแนนซ์ครับกับทางเซอร์มิงได้เลยที่เบอร์ศูนย์หกสี่นะครับหนึ่งสี่ หกครับ หกศูนย์สองสาม นะครับหรือแอดไลน์หาผมครับทักมาสอบถามรายละเอียดของตัวรถครับหรือว่ารายละเอียดของตัวไฟแนนซ์ได้ครับเรามีบริการของการส่งเซ็นเอกสารนะครับไฟแนนซ์ตามที่อยู่ของลูกค้านะครับถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาเซ็นเอกสารที่บริษัทครับแล้วก็มีบริการของการส่งรถสไลด์ให้ตามที่อยู่ของลูกค้านะครับแถมฟรีครับบริการวิศวะฉุกเฉินให้ลูกค้าอีกหนึ่งปีนะครับฝากกดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดการติดตามและรับชมในส่วนของตัวช่องเม้งเพชรยนต์รถกระบะมือสองนะครับ อี พี หน้าเรามีรถคัดเกรดคัดคุณภาพสภาพเดิมๆสวยๆเราจะมานำเสนอท่านลูกค้านะครับวันนี้เม้งเพชรยนต์ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ